เด็กชายปีปี้นั้นเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีความเลือดร้อน เล่นดนตรีและมีความต้องการทางเพศ และในช่วงวัยรุ่นนั้นการคบเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมาก กลุ่มเพื่อนของปีปี้ทุกคนนั้นมีแฟนหมดแล้ว ปีปี้จึงอยากมีแฟนบ้าง อยู่มาวันหนึ่งปีปี้นั้นได้บังเอิญเดินชนกับสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่าโซเฟีย เมื่อครั้งแรกปีปี้จะเดินไปหาเรื่อง แต่เมื่อได้เห็นความสวยของโซฟีนั้นปีปี้ก็ตกหลุมรักเธอในทันทีและเดินเข้าไปขอไอจีโซเฟีย จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นความรักครั้งนี้ขึ้น แรกๆความรักมันก็ดี แต่หลังจากคบได้ประมาณ2 เดือน โซฟีก็เริ่มเบื่อปีปี้ที่วันเอาแต่ซ้อมดนตรีและออกกำลังกายไม่สนใจเธอเหมือนตอนแรกๆ โซเฟียจึงได้แอบคุยกับผู้ชายคนอื่นจนปีปี้จับได้ และชายคนนั้นก็ได้มาแย่งโซเฟียจากปีปี้ไป ปีปี้นั้นน่าจะเศร้าเสียใจแล้วก็ขังตัวเองอยู่คนเดียว จนตอนแรกเขาคิดว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า แต่ปีปี้ได้ฟังเพลงเพื่อบำบัดโรคซึมเศร้าทำให้เขาเริ่มดีขึ้น จนวันหนึ่งปีปี้ได้ไปคอนเสิร์ตพี่หลาม พี่หลามนั้นเป็นนักดนตรีที่โด่งดังมากในประเทศไทย เด็กชายปีปี้นั้นได้ไปดูคอนเสิร์ตของพี่หลาม นักดนตรีและนักร้องมืออาชีพที่โด่งดังเป็นอย่างมาก หลังจากได้คุยกันและได้ถ่ายรูปขอลายเซ็นกันเรียบร้อยแล้ว พี่หลามนั้นได้พูดคำหนึ่งที่สะกิดใจปีปี้มาก น้องชายฟังพี่นะ ความรักน่ะมีให้ครั้งละคน แต่ความเชื่อใจมีให้คนละครั้ง หลังจากนั้นปีปี้จึงได้บล็อกโซเฟียและหมั่นซ้อมดนตรีและออกกำลังกาย เพื่อวันหนึ่งเขาจะได้เป็นตัวเองเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่ต่างกับตรงที่ครั้งนี้นั้นปีปี้ไม่ได้ทำเพื่อผู้หญิง แต่ปีปี้นั้นทำเพื่อตัวเอง หลังจากนั้นปีปี้ได้ลงแข่งวิ่งมาราธอนและได้พบกับสาวสปอร์ตคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิตตี้ ปีปี้กับคิตตี้ได้ลงแข่งด้วยกันและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take.
ปีปี้นั้นได้เริ่มมีความคิดที่จะเป็นนักดนตรีมืออาชีพแบบเต็มตัว เขาจึงฝึกซ้อมและอัดคลิปลง YouTube จนมีค่ายเพลง Music Bon Bon เห็นฝีมือของปีปี้จากคลิปที่ลง จึงได้ชักชวนให้มาออดิชั่นเข้าค่ายดนตรี และปีปี้นั้นได้ออดิชั่นเข้าค่ายเพลงสำเร็จจนปีปี้นั้นกลายเป็นนักดนตรีที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยและต่างประเทศ โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชประเภทหนึ่ง เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองเซโรโทนิน มีปริมาณลดลงทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วยทั้งร่างกายและจิตใจและความคิด รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข มีแต่ความวิตกกังวล และหากปล่อยไว้นานผู้ป่วยอาจคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ สาเหตุหรือปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้น ความเครียดสะสม หรือการสูญเสียครั้งใหญ่ สภาพจิตใจที่เกิดจากการเลี้ยงดูและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ราบรื่นครับ
เรามีวิธีสังเกตอาการของโรคซึมเศร้านะครับ 1. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางความคิด คือมักมีความคิดไปทาง negative thinking หรือความคิดที่เป็นด้านลบตลอดเวลา มันรู้สึกสิ้นหวัง มองโลกในแง่ร้าย รู้สึกผิด รู้สึกตัวเองไร้ค่า ไม่มีความหมาย และคิดว่าไม่มีทางเยียวยาได้ ในที่สุดก็จะคิดทำร้ายตัวเอง คิดถึงแต่เรื่องความตาย และพยายามที่จะฆ่าตัวตายครับ 2. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางการเรียนรู้หรือการทำงาน ไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ความสนุก งานอดิเรก หรือกิจกรรมที่เพิ่มความสนุก รวมทั้งกิจกรรมทางเพศ รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีพลัง ทำงานช้าลง การงานแย่ลง ไม่มีสมาธิ ความจำเสื่อม การตัดสินใจแย่ลง 3. พฤติกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ คือมักมีความรู้สึกซึมเศร้ากังวลตลอดเวลา มักหงุดหงิดฉุนเฉียว โกรธง่าย อยู่ไม่สุข กระวนกระวาย เป็นต้น 4. ข้อสุดท้ายนะครับ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเด่นชัด เช่น นอนไม่หลับ
ครับ การรักษาโรคซึมเศร้ามีทั้งการรักษาด้วยการใช้ยาและไม่ใช้ยา ซึ่งในบางคนอาจจะต้องใช้หลายวิธีร่วมกัน ขึ้นกับอาการและความรุนแรงของโรค โดยมีวิธีการรักษาดังนี้ 1. การรักษาด้วยจิตบำบัด เป็นวิธีการรักษาซึ่งอยู่บนรากฐานของทฤษฎีทางจิตวิทยา เป็นวิธีการรักษาที่ได้ผลดีในการลดอาการซึมเศร้าวิธีหนึ่ง การทำจิตบำบัดมีหลายรูปแบบนะครับ 2. การรักษาด้วย DTMS สมองของผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้าจะมีการปล่อยและรับสารเคมีที่ผิดไปจากปกติ การรักษาด้วย DTMS เป็นการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากระตุ้นสมองในตำแหน่งที่ต้องการ คล้ายการออกฤทธิ์ของยา เหนี่ยวนำให้การปล่อยประจุไฟฟ้าเข้าไปปรับสมดุลทุกส่วนที่เชื่อมโยงกับสมองส่วนที่กระตุ้น ช่วยให้สารเคมีในสมองกลับมาทำงานเป็นปกติ 3. การรักษาด้วยการใช้ยา ขั้นตอนการรักษาทั้งหมดจะมีจิตแพทย์เป็นผู้ประเมินอาการ เพื่อพิจารณายาที่ต้องใช้ในการรักษา โดยเริ่มในขนาดยาที่ต่ำก่อน แล้วนัดมาติดตามผลอาการก่อนปรับยาขนาดขึ้นทุก 1-2 สัปดาห์จนเห็นผลการรักษาที่ดี
การดูแลตนเองเมื่อเป็นโรคซึมเศร้า อย่าตั้งเป้าหมายในการทำงาน การปฏิบัติตัวที่ยากเกินไป หรือรับผิดชอบมากเกินไป 2. แยกแยะปัญหาใหญ่ๆ ให้เป็นย่อยๆ พร้อมทั้งจัดเรียงความสำคัญก่อนหลัง และลงมือทำเท่าที่สามารถทำได้ 3. อย่าบังคับตนเองหรือตั้งเป้าหมายกับตนเองให้สูงเกินไป เพราะอาจจะเพิ่มความรู้สึกล้มเหลวในภายหลัง 4. พยายามทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลอื่นดีกว่าอยู่ตามลำพัง 5. เลือกทำกิจกรรมที่สร้างความรู้สึกที่ดีขึ้น หรือเพลิดเพลินและไม่หนักเกินไป เช่น การชมภาพยนตร์ การออกกำลังกายเบาๆ การทำกิจกรรมทางสังคม 6. อย่าตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตตนเองมากๆ โดยไม่ปรึกษา ผู้ใกล้ชิดที่รู้จักผู้ป่วยดี และต้องเป็นบุคคลที่สามารถพิจารณาเหตุการณ์นั้นอย่างเที่ยงตรง มีความเป็นกลาง และปราศจากความอคติที่เกิดจากอารมณ์มาบดบัง ถ้าเป็นไปได้และดีที่สุดคือเลื่อนการตัดสินใจออกไป จนกว่าภาวะโรคซึมเศร้าจะหายไปหรือดีมากแล้ว 7. ไม่ควรตำหนิหรือลงโทษตนเองโดยไม่สามารถทำได้อย่างที่ต้องการ 8. อย่ายอมรับความคิดในแง่ร้ายที่เกิดขึ้นในภาวะซึมเศร้า 9. ไม่ควรไปพูดซ้ำเติมผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ ศัพท์คำที่หนึ่งนะครับ จีซั่งแปลว่าโรคซึมเศร้าครับ ที่สองนะครับ จีนเฉิงเคออีเชิงแปลว่าจิตแพทย์นะครับคำศัพท์คำที่สามนะครับอินเย่แปลว่าดนตรีครับศัพท์คำที่สี่นะครับหยูจาแปลว่าโยคะครับคำศัพท์คำสุดท้ายนะครับยาลี่แปลว่าความเครียดครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต การออกกำลังกายท่าโยคะครับแบบลดภาวะซึมเศร้าครับท่านี้มีชื่อว่าท่าหมาหันหน้าขึ้นครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ท่านี้ควรทำ10 ถึง 15 นาทีก่อนนอนต่อวันครับท่าสุนัขหันหน้าขึ้นนะครับท่านี้จะช่วยลดความเหนื่อยล้า แล้วก็ภาวะซึมเศร้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ดบดบดบ yes
ใส่ว่าสิมี
เดี๋ยว
แค่
รอจากอาจารย์แดงก่อน โอ้ ครับอุปสรรคของการถ่ายนะครับ นอกจากโซเฟียเรามันจะกลายเป็นโซฟีหลับสนิทตลอดคืนแล้วนะครับ แล้วมีแก๊งอีกแก๊งหนึ่งครับ
น้ำ